โรงเรียนบ้านขนวนคุรุประชาสรรค์ตั้งอยู่เลขที่ 77 หมู่ 3 ตำบลโนนสง่า อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2472 บนเนื้อที่ 6 ไร่ 30 ตารางวา เขตพื้นที่บริการมี 4 หมู่บ้านดังนี้ 1. บ้านโนนสง่า หมู่ 3 2. บ้านโนนทัน หมู่ 4 3. บ้านโนนโพ หมู่ 5 4. บ้านขนวน หมู่ 6 ตำบลโนนสง่า อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนระดับปฐมวัย 30 คน ระดับประถมศึกษา 66 คน รวมทั้งสิ้น 96 คน มีบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ ผู้อำนวยการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน ครูประจำการ 5 คน ครูผู้ทรงคุณค่า 1 คน ครูอัตราจ้างงบประมาณโรงเรียน 4 คน นักการภารโรง 1 คน รวมทั้งสิ้น 13 คน โรงเรียนบ้านขนวนคุรุประชาสรรค์เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นโรงเรียนในโครงการส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สิ่งที่ภูมิใจผลงานที่ผ่านมา รับโล่และเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบระดับชาติพื้นฐานโอเน็ตสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม New DLTV ปีการศึกษา 2560 ปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562 ความสามารถในการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปีการศึกษา 2562 ผ่านเกณฑ์ 100% การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ระดับเขตพื้นที่เข้าแข่ง 8 รายการ ได้รับ 6 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ระดับศูนย์เครือข่าย ได้รับ 31 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง มีการจัดการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ 4 นอเกมทุกปี เป็นแชมป์กีฬาตำบลโนนสง่า ฟุตบอลชายและหญิง ฟุตซอลชาย เซปักตะกร้อชายและหญิง การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โรงเรียนบ้านขนวนคุรุประชาสรรค์ได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ วันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 โรงเรียนบ้านขนวนคุรุประชาสรรค์ได้เข้าร่วมอบรม การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม New DLTV ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ครู คณะผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องประชุมร่วมกันเพื่อปรึกษาหารือ ร่วมกันวางแผนการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ได้สำรวจความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พบว่ามีนักเรียน 96 คนอาศัยอยู่ในบ้านเรือน 75 หลังคาเรือน มีจานดาวเทียม KU band 10 หลังคาเรือน C band 65 หลังคาเรือน และไม่มีอุปกรณ์ในการรับชมเลย 1 หลังคาเรือน สำรวจข้อมูลณวันศุกร์ที่ 8-12 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2563 มีนักเรียนที่มีอุปกรณ์การรับชมการจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งหมด 24 คน ไม่สามารถรับชมการจัดการเรียนการสอนทางออนไลน์ได้ 72 คน สาเหตุเนื่องจากเป็นกล่องรับสัญญาณรุ่นเก่าไม่สามารถรับชมได้ ครูประจำชั้นได้ให้คำแนะนำคือ 1. ให้ไปเรียนกับเพื่อนที่มีกล่องรับสัญญาณที่สามารถรับชมได้ 2. ให้เรียนผ่านสมาร์ทโฟน อินเทอร์เน็ต หรือโน้ตบุ๊ก โรงเรียนได้ดำเนินการสร้างความเข้าใจตามวัตถุประสงค์ และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในการทดลองการจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ ครูผู้ปกครองนักเรียนพบปะสร้างความเข้าใจประชุมวางแผนพร้อมแจกใบงาน โดยระดับปฐมวัยประชุมวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ระดับป.1 ถึงป.3 ประชุมวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ระดับป.4 ถึงป.6 ประชุมวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ครูประจำชั้นได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนสัปดาห์ละ1ครั้ง โดยแบ่งเป็นระดับอนุบาลวันพุธ ระดับป.1 ถึงป.3 วันพฤหัส ระดับป.4 ถึงป.6 วันศุกร์ โรงเรียนมีช่องทางการติดต่อกับผู้ปกครองดังนี้ 1. เยี่ยมบ้านโดยติดต่อพบปะโดยตรง 2. ช่องทางโทรศัพท์ 3. ช่องทางไลน์หรือเฟซบุ๊ก การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มีนักเรียนที่เรียนผ่านทีวีจานดาวเทียม KU Band จำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 9.60 นักเรียนที่ใช้ทีวีดาวเทียม C-band จำนวน 80 คน คิดเป็นร้อยละ 83.33 นักเรียนที่เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันจำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 6.25 การจัดการเรียนการสอน ผ่านช่องทางหลัก on air จำนวน 80 คน คิดเป็นร้อยละ 83.33 นักเรียนที่เรียนผ่านอินเทอร์เน็ตหรือแอปพลิเคชันจำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 6.25 และนักเรียนที่เรียนโดยผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยฝึกสอนทำใบงานแบบฝึกหัดจำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 10.42 ปัญหาที่พบ ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่มีจานดาวเทียมแบบ C-band เป็นกล่องรับสัญญาณรุ่นเก่าไม่สามารถอัปเดตดูช่อง DLTV ได้ ผู้ปกครองไม่มีเวลากำกับดูแลบุตรหลานในการเข้าเรียนตามตารางเท่าที่ควร นักเรียนส่วนหนึ่งติดตามผู้ปกครองไปทำงานต่างจังหวัด การติดต่อจึงเป็นไปด้วยความลำบาก โรงเรียนบ้านขนวนคุรุประชาสรรค์ขอความอนุเคราะห์ให้หน่วยงานต้นสังกัด สนับสนุนกล่องรับสัญญาณดิจิตอลให้นักเรียนได้เรียนผ่านทีวีดาวเทียมได้100%